ท้ายอะไรอย่างเงี้ยโค้งสุดท้าย
นี่ ผมไม่เคยคิดนะว่ามีลูกคนสุดท้องเนี่ย ซึ่งผม spoil มาตลอดนะ
อืม
ไม่นึกว่าจะสู้ขนาดนี้
ครับ คุณนุ
ยังไงเนี่ยนะเขาก็ต้องยุบภายในวันที่ยี่สิบสอง
อืม
เพราะวันที่ยี่สิบสามไม่เรียกว่ายุบสภาแล้วเป็นเรียกว่าครบครบเทอม เพราะฉะนั้นยังไงก็เรียกยี่สิบสองจากวันนี้ไปถึงยี่สิบสองก็เฉยเฉยๆแล้วอีกสี่อีกสองอาทิตย์กว่าๆเขาก็เฉยๆกันแล้ว
ครับ อืม
แล้วก็เสร็จแล้วก็
ครับ
แล้วก็เขาเห็นว่าจะ ลงรับเลือกตั้งวันที่สิบสี่พฤษภาคมแทนที่จะเป็นเจ็ดพฤษภาคม
อืม
ซึ่งผมน้องอิงเขาชอบใจมากเลย
ครับ
ยังไงฮะ
เพราะว่าเขาเขาคลอดประมาณปลายเมษาต้นพฤษภาคม
<laughs> อ๋อ ออกมาอีกโค้งหนึ่งทันใช่ไหมฮะ
อ๋อ คือว่าคลอดเสร็จแล้วก็ยังออกมาลงคะแนนได้
และลงคะแนนได้
ไม่ออกมาหาเสียงได้ต่อไง <chuckles>
ไม่ไม่เขาทีแรกเขากลัวว่าไปลงคะแนนไม่ได้
อื
แต่นี้อย่างนี้ลงคะแนนได้สบายๆแล้วก็
ม อืม
ยัง ไปฉวัดเฉวียนได้หลายที่
อา อาจจะออกมาหาเสียงต่อหลังคลอด <chuckles> อาทิตย์กว่าๆเนาะโค้ง
โอ้โห นะ ปลาสู้ปลาสายใหญ่
สู้น่าดูเลย
สุดท้าย
ปลาสายใหญ่สุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยโค้งสุดท้าย
ผม นี่ ผมไม่เคยคิดนะว่ามีลูกคนสุดท้องเนี่ย ซึ่งผมสปอยมาตลอดนะ
อืม
ไม่นึกว่าจะสู้ขนาดนี้
ครับ คุณอนุสรณ์มีอะไรทิ้งท้ายไหมครับ เหลืออีกหนึ่งนาทีครับผม
ก็ผมคิดว่า
หลังจากดูนโยบายพรรคการเมืองทุกพรรคไปแล้วครับ
ครับ คือการเลือกตั้งครั้งเนี้ยเป็นครั้งสำคัญ เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ ของประเทศ นะครับ คือ คือเราก็ควรจะ กลับคืนสู่ประชาธิปไตยแบบ เต็มรูป นะ แล้วก็
อืม
วางเป้าให้ประเทศสู่การเป็นประเทศพัฒนาแล้ว ครับ
อืม
อืม ครับ ก็โตเร็วๆแบบที่คุณอนุสรณ์บอกนะให้ไม่งั้นอีกสิบห้าปีแล้วอาจจะเป็นประเทศพัฒนาแล้วก็ได้นะฮะ
อยาก อยากจะออกจากขุมนรกนี้สักทีนะครับ ช่วยๆกันหน่อยเถอะนะฮะ ช่วยกัน
ฮะ
ต้องต้อง
ให้เรารอดกันสักที
ประชาชนต้องมี มียุทธศาสตร์ว่าจะให้มอบหมายความไว้วางใจให้ใครและเทไปเลย
อืม
ครับ
ครับ
อ่ะเท
ไม่งั้นมันจะไม่สามารถไม่ไม่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนประเทศได้
ครับ
ครับ
อ่ะครับอ่ะ
มาช่วยกันเทอ่ะครับ
มาช่วยกันเทนะครับอ่ะ
ไม่งั้นก็มีนี่วนไปอยู่ไม่ปอหนึ่งก็อีกปอหนึ่งอย่างนี้มันไม่ไหวแล้ว
อืม
ไม่ไหวแล้วครับ ผมไหว้แล้วครับ ขอร้องนะ อย่ามาอีกเลยนะ ไม่ไหวแล้วนะฮะ ครับผม
ครับแล้วก็แล้วก็อย่าลืมนะครับเสื้อนี้นะครับ pre-order
อ่ะครับคุณเก๋ครับ อันนี้ก็ขายอีกอ่ะครับ
จนถึงวันพรุ่งนี้เท่านั้นนะครับ Facebook Care คิดเคลื่อนไทยหรือตัวละสามร้อยเก้าสิบเพราะเราเป็น
อืม
pre-order ไงฮะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะผลิตจำกัดห้าร้อยตัวเท่านั้นส่งมาได้นะครับใน Facebook Inbox Care คิดเคลื่อนไทยแล้วก็ทีมงานฝากมาด้วยนะครับว่าอย่าลืมไปลงทะเบียนกันที่ที่เก็บไปร่อนกับงานวันที่สิบเจ็ดและสิบแปดและสิบเก้านี้นะครับที่ Voice Space พี่ด้วงต้องมานะครับอย่าลืมนะครับ Slide to Unlock งาน Soft Power แล้วก็กลุ่มแคร์นี่นะฮะงานน้อยไม่พอนะเพิ่มพอดแคสต์อีกมีพอดแคสต์ Behind the Policy ย้อนสำรวจความสำเร็จนะครับแคร์จะคุยถึง กองทุน โอดอส ขายหวยส่งเด็กเรียนเป็นอย่างไรอ่ะเราไปฟังกันได้นะครับในพอดแคสต์ของกลุ่มแคร์นะครับแล้วก็
อืม อุ๊ยขยันจริงๆเลยกลุ่มอะไรเนี่ยนะฮะครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือครัวไทยสู่ครัวโลกเป็นยังไงไปฟังได้ในพอดแคสต์ซึ่งฟังได้ใน YouTube Spotify Apple Podcast แล้วก็ SoundCloud นะครับ